กกับขอจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไร อะไรเป็นตัวกำหนด ในทางธรรมชาติของสังคมเราพบว่ากกับขอจะมีความสัมพันธ์กันอย่างไรขึ้นอยู่กับอะไรครับ ขึ้นอยู่กับ ระเบียบของสังคมจะเป็นตัวกำหนด ขึ้นอยู่กับระเบียบของสังคมจะเป็นตัวกำหนด นี่คืออะไร กลุ่มคน เขาเรียกกันว่ากลุ่มคน เพราะฉะนั้น ในสังคมมนุษย์ โดยธรรมชาติแล้วจะต้องมีกลุ่มคน มีกลุ่มคนเป็นสังคมไม่ได้ต้องมีอะไรครับเข้ามาเกี่ยวข้องครับ มีระเบียบ ระเบียบจะเข้ามากำหนดอะไรครับ กำหนด ให้กับคนกลุ่มนี้ ได้ถือปฏิบัติเป็นแบบแผน ในการถือปฏิบัติต่อกันเป็นกฎเกณฑ์เป็นแบบแผนในการถือปฏิบัติต่อกันของกลุ่ม ซึ่งในสังคมถามว่ามีกลุ่มคนกี่กลุ่ม กลุ่มเดียวไหมครับ ในสังคมมีกลุ่มคนหลายกลุ่มนะครับ เติม S แต่กลุ่มคนที่จะเป็นองค์ประกอบของสังคมนี้จะต้องเป็น group living Group living คือกลุ่มคนที่ดำเนินชีวิตอาศัยอยู่ร่วมกัน ภายใต้อะไรครับ Social Organization ภายใต้การจัดระเบียบของสังคม คนกลุ่มนี้ มีหลายกลุ่ม ตัวอย่างเช่น คนกลุ่มนี้เขาเรียกอะไร ครอบครัว คนกลุ่มนี้เขาเรียกอะไร การศึกษา คนกลุ่มนี้เรียกอะไรศาสนา คนกลุ่มนี้เรียก อะไร การเมือง การปกครอง คนกลุ่มนี้เรียกอะไรอนามัยสาธารณสุข พยายามอย่า เข้าใจ ครอบครัวคืออะไร กลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่ดำเนินชีวิตอาศัยอยู่ร่วมกันภายใต้ระเบียบของสังคม การศึกษาคืออะไร คือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่ดำเนินชีวิตอาศัยอยู่ร่วมกันภายใต้ระเบียบของสังคม ศาสนาคืออะไรศาสนาก็คือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง ที่ดำเนินชีวิตอาศัยอยู่ร่วมกันภายใต้ระเบียบของสังคม การเมือง เศรษฐกิจโดยหลักๆจะมีอยู่ ที่สำคัญเศรษฐกิจครอบครัวการศึกษาศาสนาการเมืองการปกครองโอ้ยเยอะแยะ จะมีกี่กลุ่มมากน้อยกลุ่มขึ้นอยู่กับระดับ ความเจริญก้าวหน้าของสังคมสังคมที่มีความเจริญก้าวหน้า ทางวิทยาการเทคโนโลยีระดับสูงก็จะมีการแบ่งกลุ่มคนออกเป็นหลายกลุ่ม นะครับ จำไว้นะครับออกข้อสอบนะ จำนวนกลุ่มคนนี้ขึ้นอยู่กับอะไร อันนี้เขาเรียกอะไร อันนี้เขาเรียกว่า โครงสร้าง ทางสังคม หรือถ้าไม่เรียกว่าโครงสร้างทางสังคมก็เรียกกันว่า สถาบัน ทางสังคม เขาก็เรียกว่าสถาบันในทางสังคม มีอะไร ครอบครัว ครอบครัวคือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอยู่ภายใต้ระเบียบของสังคม การศึกษาก็คือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งอย่างพวกเราเนี่ยอยู่ในห้องนี้คือกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง คนกลุ่มนี้เรียกการศึกษา แต่เวลาพูดถึงการศึกษาไม่ได้หมายถึงอะไรตึกโตสูงใหญ่มีน้ำมีไฟติดแอร์ให้เรียนติดแอร์ยังไงครับผมร้อนจังเลยนะ สงสัยไม่จ่ายค่าเทอมก็เลยตัดไฟไปเนี่ยนะครับ <laughs> เนาะ ร้อนไหม นะครับไม่เป็นไรทนเอานะครับผมอยู่บ้านร้อนกว่านี้นะครับ การศึกษาคืออะไรคือคนกลุ่มหนึ่งการศึกษาไม่ใช่ตึกโตสูงใหญ่มีน้ำมีไฟติดแอร์ให้เรียนชี้ให้ฉันเขียนฉันเรียนฉันสอบแข่งขันหลายรอบพวกหมาพันธุ์ดี ใช่ไหม พอจบออกมาได้กระดาษหนึ่งใบเด็กวางเด็กท่านเอามือโล้นหุ่นพังร้องไห้โฮระบบทางแก้ไม่มีจบ ตกงาน ตาย มหาลัยมหาหลอก หลอกเอาเด็กหญิงบ้านนอกแต่หลอกเอาเด็กบ้านนาเข้ามาเรียนรู้วิชาพอจบออกมาไม่มีงานทำ เศร้าใจเลยพูดทำไม นะครับเดี๋ยวพวกหนูออกหมดอาจารย์ไม่มีคนสอนนะ <laughs> ให้เข้าใจว่าการศึกษาคืออะไรคือคนกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ กันตามระเบียบของสังคมที่เขากำหนด นะครับ ระเบียบสังคมเขากำหนด ครอบครัวคือคนกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันตามที่ระเบียบสังคมเขากำหนด เขากำหนดอะไร เขากำหนดให้คุณเป็นใครเป็นนิสิตผมเป็นใครครับผมเป็นอาจารย์แต่ถ้าผมกลับไปบ้านเมื่อไหร่ไม่ใช่เอายายวางนั่งดีๆเดี๋ยวจะบรรยาย ยายวางคืออะไร แม่ผมยายวางว่าไงห่วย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 แม่นบลาลูก แม่ได้เด็กแม่ได้เด็กผมเป็นนักเรียนเนี่ยนะครับผมยายวางว่านะครับ เพราะฉะนั้นกลับไปถึงบ้านผมเป็นใครครับ ผมเป็นลูกนะครับลูกยายวาง เป็นลูกยายวาง ไม่ใช่เป็นอาจารย์ยายวาง นะครับ ความสัมพันธ์ของอะไรครับ พ่อแม่ลูก แต่ก่อนจะเป็นพ่อเป็นแม่มันต้องเป็นอะไรกันก่อนครับ ต้องเป็นอะไรต้องเป็นสามีต้องเป็นภรรยา นะครับต้องเป็นสามีเป็นภรรยากันก่อนพอทำหน้าที่สามีภรรยาก็เกิดอะไรครับ ก็เกิดลูกพอมีลูกคนเป็นภรรยาก็ยกฐานะขึ้นมาเป็นแม่แม่ของใคร แม่ของลูกนะครับไม่ใช่แม่ของสามีนะครับผม <laughs> แม่ แม่ครับ ลูกอยู่อนุบาลแม่ครับ แม่ครับ อะไรลูกแม่ครับ แม่ครับอะไรลูกแม่ครับ แม่ครับอะไรลูก พ่อก็เป็นลูกแม่เหรอ เอ้าทำไมถามอย่างนั้นล่ะลูก เอาก็เห็นพ่อเรียกแม่ว่าแม่ เอาทำไมลูกถามแบบนี้เอาครูที่โรงเรียนบอกว่า แม่คือคนที่คลอดเรามา แล้วก็เลี้ยงเรามา ให้ดื่มนมจากอกและเติบโต เราเรียกว่าแม่ แม่ก็คลอดพ่อออกมาเหรอ พ่อจึงเรียกแม่ว่าแม่ แม่ว่าไงรำคาญใช่ ใครดูดนมกูเป็นลูกกูหมดนะ จบนะครับผมนะครับจบคำอธิบายนะครับผมนะครับ ได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ ทำไม พ่อจึงเรียกแม่ว่าแม่เพราะอะไรครับ เพราะพ่อก็ดูดนมแม่ <laughs> เรากำลังคุยเรื่องอะไร กำลังคุยเรื่องอะไร เดี๋ยวหมดเวลาหรือยัง พูดไปหมดเวลาเร็วๆนะครับผมก็จะหมดเวลานะครับจะได้รีบกลับบ้านนะครับผมกลับบ้านเรายักษ์รออยู่นะครับผมนะครับผมนะครับ ครับ จะกลับไปหาแม่นะครับผม หายายวางครับยายวางครับผมยายวางครับ นะครับ การศึกษา ครอบครัวเห็นไหมครับครอบครัวไม่ใช่บ้านหลังเล็กหลังใหญ่หลังโตนะครับ ไม่ใช่ครอบครัวหมายถึงบ้านบ้านคือ house ครอบครัวคือ family เพราะฉะนั้นครอบครัวคือคนกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์กันนะครับให้เข้าใจตรงนั้น ศาสนาไม่ได้หมายถึงโบสถ์เจดีย์วิหาร ศาลากุฏินะครับ ศาสนาหมายถึงอะไรหมายถึงคนกลุ่มหนึ่งที่เข้ามาเกี่ยวข้องสัมพันธ์ในใต้ระเบียบแบบแผน พิธีกรรมความเชื่อ ของแต่ละศาสนาที่สังคมกำหนดเขาถือปฏิบัติกัน นั่นคือตัวศาสนานี่คือตัวครอบครัว ผมถามไปแล้วอย่าลืม ถ้าพูดถึงครอบครัว ครอบครัวมาจากไหน ก็มีพ่อกับแม่ ก่อนจะเป็นพ่อเป็นแม่เราพูดแล้ว ต้องเป็นอะไรสามีภรรยาใช่ไหมครับก่อนจะเป็นสามีภรรยาไม่ใช่อยู่ๆกันไปมาเป็นภรรยา มาเป็นสามี อันนั้นอะไรครับเจี๊ยบกับน้อยหนา รู้จักเจี๊ยบไหมครับ แฟนฉันจำได้ไหม เจี๊ยบมาเล่นด้วยกันเจี๊ยบเป็นพ่อนะน้อยหนาจะเป็นแม่ส่วนยายเหาเป็นลูกนะครับผมเล่นกันนะครับอันนั้นเด็กๆแฟนฉันมาเรียนมหาวิทยาลัยแล้วไม่ใช่มาเล่นด้วยกันมาเธอเป็นแม่นะฉันจะเล่นเป็นพ่อไปเล่นอยู่หอพัก แล้วบอกว่าตัวเองเป็นอะไรครับครอบครัวไม่ได้นะครับ ครอบครัวจะเป็นครอบครัวได้ก็ต่อเมื่อระเบียบสังคมเขากำหนดไว้ว่าจะเป็นครอบครัวได้คนสองคนนั้นจะต้องมาอยู่กันฉันสามีภรรยาการจะเป็นสามีภรรยาคือการประกาศให้สังคมรับรู้ ประกาศไม่ได้ประกาศแบบที่ผมพูดนะต่อไปนี้ข้าพเจ้าจะเป็นสามีภรรยากันนะเอากันเลยนะครับผมเสร็จเรียบร้อย แล้วเป็นครอบครัวไม่ใช่นะครับ ระเบียบสังคมมีนะครับต้องทำไมครับสมรส แต่งงานการสมรสหรือการแต่งงานจำไว้คำนี้ บรรยายมั่วนะไม่มั่วนะ การสมรสและการแต่งงานนี่ถือว่าเป็นอะไรครับ นี่คือจุดเริ่มต้นของการกำเนิดเกิดขึ้นของครอบครัวเพราะอะไรครับเป็นสิ่งที่สังคมกำหนดให้ พอสมรสปั๊บเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ใช่กอนะครับกอเป็นอะไรครับสามีขอเป็นอะไรครับขอเป็นภรรยา นะครับ ภรรยามานั่งเรียนสามีมาเป็นอาจารย์อ้าวสมมุตินะครับ ภรรยาเพิ่งสอบได้มาเรียนปีหนึ่งสามีเป็นอาจารย์ก็เลยมาบรรยายสุดท้ายถามภรรยาอ้าวเข้าใจไหมเธอรายงานตัวสิเธอชื่ออะไร ลุกขึ้นตอบอ้าว ถ้าเป็นจับอะไรน้อยอยู่แล้วเป็นจุดมือ ไม่